สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆมาพบกับสาวบ้านโคก Wasna Channel นะคะวันนี้ลีจะพามาเก็บผักบุ้งให้กับลูกค้านะคะตอนนี้ตอนเช้า6โมงเช้านะคะ ทำไมถึงเก็บแต่เช้าเพราะว่า เวลาสายๆแดดจะร้อนมากนะคะแล้วก็ ผักเขาจะเหี่ยวนะคะลีก็เลยต้องเก็บตอนเช้าดูหน้าตาตอนเช้าดูไม่ได้เลยขออภัยเสียงดังด้วยนะคะ ไก่แล้วก็ถนนจากรถนะคะค่ะอุปกรณ์ของลีก็คือ ถุงมือ มีดหรือกรรไกรนะคะ ที่จะใช้ แล้วแต่ถนัดนะคะลีจะลองมีดก่อนแต่ว่า ลีว่ากรรไกรจะเร็วกว่า สบายกัน ทุกคนนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าบ้านเราโควิดจะ ติดต่อกันเยอะมากเลยลีก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ผักบุ้งนี่ลีลูกค้าจองไว้นะคะ ลูกค้าจองไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ลีบอกว่ามีลูกค้าคนหนึ่งที่จะเอาวันนี้นะคะลีก็ต้องตัดแล้วก็จะมีแมงลักข้างในสวนนะคะ บางต้นก็ยังเล็กๆอยู่นะคะแต่ว่าลีจะตัดให้หมดอะเพราะว่า ลูกค้าสั่งมาเยอะกรอบมากเลยดูสิ เวลารดน้ำนะเขาจะล้ม นี่ ต้นไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ขนาดนี้สวยมากเลยเห็นไหมสวยไหมคะ นี่เขาจะล้มเพราะว่าลีรดน้ำเขาไงคะ เขาก็เลยล้มดู ลีจะตัดหมดเลย3 โลนะคะลูกค้าสั่ง3 โล แล้วก็ จะมี อีกอะค่ะ แต่ก็ ลีจะทยอยตัด วันอาทิตย์อีก แล้วก็ ลีกะไม่ถูกนะคะว่าตรงนี้จะได้กี่โลนะคะลีไม่แน่ใจ ก็ลูกค้าสั่งมาเยอะลีก็ขอบอกว่า ขอดูก่อนว่าพอไหมเพราะว่าตามคิวนะคะคนสั่งก่อนก็ได้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ คนที่แบบว่าสั่งมาแบบว่า ต้นผักบุ้งพึ่งงอกเลยก็มี <laughs> ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าบางคนที่เคยซื้อจากปีที่แล้วเขารู้ไงคะว่า ลีจะใช้ แบบ ใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์รสอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยผักก็จะกรอบแล้วก็หวาน อร่อยค่ะ ไก่เสียงดัง รู้สึกจะนานนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลีขอตัดผักบุ้งก่อนนะคะ แล้ว รอบหน้าลีจะพาไปตัดแมงลักข้างในค่ะ แมงลักค่ะ แมงลักลูกค้าสั่งโลนึงแต่ว่าได้ครึ่งโลนะคะ ลีไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ แต่ว่าปีนี้จะปลูกเยอะกว่าปีที่แล้วแต่ว่า กลัวผักช้ำ <laughs> เห็นไหมคะสวยๆครึ่งโลค่ะ เดี๋ยวลีจะแบ่ง แช่น้ำไว้ก่อน ดีจะดูผักบุ้งนะคะทีนี้ บุ้งให้ลูกค้า ผักบุ้งต้นไม่ใหญ่นะคะแต่ว่า รับรองความอร่อย ลีจะเลี้ยงต้นให้ลูกค้าหน่อย สวยๆ ต้นกำลังอ่อนๆเลยนะคะ นี่กินได้เลย โดยไม่ต้องตัดออกเลยนะคะเนี่ยอ่อนๆเลย ถ้าเราไปซื้อจากร้านค้า เราต้องตัดออกเนาะ กว่าจะได้กิน ตรงปลายมันจะแข็งๆหน่อยเนาะ แต่ว่านี้ก็คือยังอ่อนๆเก็บสด ยังอ่อนๆอยู่เลย โอ๊ยเฮียสับเฮียสับ <laughs> พูดภาษาอะไรก็ไม่พ้นภาษาตัวเองเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ฟังไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้าสั่ง3 โลครึ่ง ไม่สิลูกค้าสั่งโลนึงแต่ว่าแล้วก็ลูกค้าอีกคนนึงสั่งครึ่งโล เดี๋ยวไปส่งพร้อมกันเลย คนละที่แต่ว่าไปส่งพร้อมกันเลยวันนี้ ที่จริงจะเป็น4 โลนะวันนี้แต่ว่าลูกค้า คนหนึ่งบอกว่ายังไม่เอา ก็เลย ได้เยอะมากเลยโลนึงอ่ะเนาะเพราะว่าต้นเขาไม่ใหญ่เนาะ ต้นเขาเล็กๆเอง ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ผสมกันนะคะ โลนึงก็จะแถม <laughs> เนาะ มัดได้ไหมเนี่ย นี่คือโลนึงนะคะดูสิ เยอะมาก เดี๋ยวอีกหน่อยก็แดดร้อนนะคะเนี่ย ถ้าร้อนมากเก็บผักไม่ได้นะคะ ลีทำแล้วเมื่อวันก่อนเก็บผักให้ลูกค้าตอนบ่าย ปวดหัวทั้งวัน ไม่ไหว ปกติเวลาลีเก็บนี่ลีไม่อยากแช่น้ำนะคะ แต่ว่าก็ต้องแช่เพราะว่าถ้าอากาศร้อน ถ้าแช่ เราเอาไปใส่ตู้เย็นจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าถ้าเก็บผักแล้ว ไม่แช่น้ำ ผักอยู่ได้นานมากเลยนะคะ โดยไม่เน่าเสีย2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์กว่ายังอยู่ได้เลยนะคะ 2-3 อาทิตย์นั่นแหละ อยู่ได้นาน นี่คือกำที่สอง ลีจะเอาถังนี้ไปส่งลูกค้านะคะ ก็จะมีน้ำ จ้า กำใหญ่ๆ โลนึงแต่ว่าทำไมกำนี้รู้สึกจะหนักกว่ากำนี้ไม่รู้ มัดนี้ไม่ใช่กำเนาะ เดี๋ยวลีจะหาของแถมไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าซื้อเยอะ ดู นี่ ถึงเหนื่อยก็ภูมิใจนี่เลย ให้ลูกค้า โอ้โห แบบแน่นมาก ตอนนี้เลยอากาศยังไม่ร้อน ถ้าผักใส่ในรถแล้ว ผักจะไม่เหี่ยวนะคะ เดี๋ยวรีบไปหาของแถมให้ลูกค้าก่อนดีกว่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ ยังให้กำลังใจสาวบ้านโคก Wasna Channel อยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้ววันหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ